สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านค่ะ วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมหารือ แนวทางการส่งเสริมสนับสนุน และการบริหารจัดการปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนนะคะ ร่วมกับผู้แทนองค์กรเจรจาระหว่างประเทศว่าด้วยปาล์มน้ำมันยั่งยืนนะคะ โดยมีกรมวิชาการเกษตรและสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเข้าร่วม ณ ห้องประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ นายอลงกรณ์ได้กล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับแผนการพัฒนาเรื่องของปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มนะคะ อยู่ภายใต้แผนปฏิรูปปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มทั้งระบบปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ โดยกำหนดเป้าหมายสำคัญไว้คือขยายพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน ควบคู่กับการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปัจจุบัน การเพิ่มประสิทธิภาพปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มให้ได้อัตราการสกัดน้ำมัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อเพิ่มผลผลิตให้เพียงพอกับความต้องการในอนาคต ตลอดจนการรักษาระดับการส่งออกน้ำมันปาล์มให้อยู่ระดับ สามถึงเจ็ด แสนตันต่อปีค่ะ โดยการหารือความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและ อาร์ เอส พี โอ ซึ่งมีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มประเทศสมาชิกได้รับองค์ความรู้เทคโนโลยีและงบประมาณในการพัฒนาการปลูกปาล์มให้เกิดความอย่างยั่งยืนและได้รับมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันในตลาดต่างประเทศ สอดคล้องกับเป้าหมายของกระทรวงเกษตรที่จะยกระดับมาตรฐานการผลิตปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืนในประเทศไทยค่ะ ขณะที่ อาร์ เอส พี โอ มีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มประเทศสมาชิกมีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้เทคโนโลยีและงบประมาณเพื่อให้เกิดความยั่งยืนโดยยึด เจ็ด หลักการสำหรับการรองรับ อาร์ เอส พี โอ ของผู้ปลูกประกอบด้วย หนึ่ง ประพฤติอย่างมีจริยธรรมและโปร่งใส สอง ดำเนินการตามกฎหมายและเคารพสิทธิ์ สาม ทำให้เกิดความเหมาะสมที่สุดต่อผลิตภาพ เกิดผลกระทบเชิงบวก มีประสิทธิภาพและความสามารถในการปรับตัวต่อสถานการณ์ค่ะ สี่ เคารพสิทธิชุมชนและสิทธิมนุษยชนและส่งมอบผลประโยชน์ ห้า สนับสนุนการรวมตัวของเกษตรกรรายย่อย หก เคารพสิทธิและเงื่อนไขของคนงาน และ เจ็ด การปกป้องอนุรักษ์และปรับปรุงระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นค่ะ สำหรับองค์กรเจรจาระหว่างประเทศว่าด้วยปาล์มน้ำมันยั่งยืนนะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ไม่แสวงหาผลกำไร ที่ได้รวมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากหลายภาคส่วนในอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืน ผ่านมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลก เพื่อส่งเสริมการเติบโตและการใช้น้ำมันนะคะ โดยสมาชิกขององค์กรเจรจาระหว่างประเทศเพื่อปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน หรือ อาร์ เอส พี โอ มาจากหลายภาคส่วนทั้งบริษัทผู้ปลูก พ่อค้า และผู้แปรรูปสินค้า สถาบันการเงิน และองค์กรพัฒนาเอกชนด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมจากประเทศผู้ผลิตหรือใช้น้ำมันปาล์มค่ะ ทั้งนี้ อาร์ เอส พี โอ บริหารจัดการโดยคณะกรรมการบริหาร ประกอบด้วยตัวแทนสมาชิก สิบหก คน ที่แต่งตั้งจากการประชุมสมัชชาใหญ่ขององค์กรทุก สอง ปีนะคะ ส่วนคณะกรรมการบริหาร บี โอ จี ได้รับการสนับสนุนจากที่ปรึกษาและคณะกรรมการประจำ สี่ ฝ่ายหลักขององค์กรค่ะ นายอลงกรณ์กล่าวว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมวิชาการเกษตร และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตร และอาหารแห่งชาติ ขับเคลื่อนความร่วมมือดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรม ต่อไปโดยจะนำร่องในพื้นที่ปลูกปาล์มจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่แรกในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.